แป๊บหนึ่งครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ทุกคนนะครับผม วันนี้มาพบกับคู่แฝดล่าท้าผีหรือช่อง Nonj79 นะครับผม เนื่องจากติดภารกิจติดธุระนะครับผม พี่ๆ ทุกคนเลยไม่ได้ลงคลิปต่อเนื่องนะครับผม ก็กลัวพี่ๆ แม่ๆ ทุกคนลืมคู่แฝดนะครับ ลืมคู่แฝดล่าท้าผีนะครับผม วันนี้ก็มาถ่ายนะครับผม แต่ว่ามันอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นเถียงนา อุ๊ย อะไรวะเนี่ย ที่แบบยังมีเถียงนาแบบล้อมๆ แบบยังมีพวกสุนัขมีอะไรอยู่ แต่ว่าก็ไม่มีใครกล้ามานอนหรือพักยามกลางค่ำกลางคืนนะครับ เพราะว่าบางคนมาไร่มานามาพบเจอสิ่งลี้ลับอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ที่มาเนี่ยคือตรงที่คนเขาโดนไฟ น่าจะโดนไฟคลอกหรือโดนอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าไฟป่ามันลามแล้วเขาว่าจะไปดับ เพราะว่าอายุเขาก็เยอะแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่รู้แน่ชัดว่าเขาเสียอยู่ตรงไหน แต่ว่าเขาว่าอยู่ตรงข้างในนั่นแหละ เขาว่าจะไปดับแล้ว น่าจะวูบหรือสำลักควันอะไรสักอย่างนะครับ พี่ๆ ทุกคน ก็เลยทำให้หมดสติแล้วโดนไฟคลอกนะครับ น่าสลดมาก น่าเศร้ามาก แต่ตอนนี้ก็รู้สึกแบบขนลุกไม่หายเลยครับ มันเหมือนคนจ้องคนมองอยู่ตลอดเวลา เพราะอันนี้ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าไฟมันสาดตานะ <coughs> โอเคครับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน เราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ว่ามันจะหลอนเหมือนที่ว่า อุ้ย มีคนที่แบบชาวบ้านเขาพูดกันนะครับ บางทีเขามาไร่มานาเขาบอกว่าเห็นนั่งอยู่แบบตรงที่เขาทำกิจกรรมอยู่ทุกวันนะครับ เห็นนั่งอยู่บางทีก็เหมือนทำอะไรนะ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเขาอะไรสักอย่างนี่แหละ ว่าเขาอาจจะไม่รู้หรือเปล่าว่าตัวเองเสียอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน เข้าไปกันเลยครับ อันนี้กำลังเดินเข้ามานะครับ โอ้โห ก็มีซากแบบคล้ายๆ แบบไฟไหม้นะครับ เหมือนเขาจะเอารถไถมาดันหรือเปล่านะครับ ดันตรงที่ไฟมันนั่นนะครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ตรงไหนวะ ตอนนั้นไฟมันสาดตานะครับ เฮ้ย โอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้นะ ตอนเดินเข้ามาที่แรกหมาหอนแบบรับกันเยอะนะครับ รับกันแบบน่ากลัวมาก แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือว่าแบบยังไง แต่ว่ามันก็อยู่ไกลมาก แต่ว่าเสียงเขาแบบเหมือนดัง เหมือนอยู่ไกลนะครับ แต่ว่าอยู่ไกล แต่ว่ามันหอนรับกันนะพี่เพื่อนทุกคน เดี๋ยว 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 สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ โอ้โห อันนี้ยังไม่ทันได้เข้าไปเลยนะพี่เพื่อน พี่เพื่อนทุกคน โอเค เดี๋ยว โอ้ย ทางเดินยากจังวะ รู้สึกหวั่นๆ เกร็งๆ เหมือนกันนะพี่เพื่อนๆ ทุกคน ไม่รู้ว่านี้ที่เรามาเราจะพบเจอหรือเห็นอะไรหรือเปล่านะครับผม <coughs> เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ ได้ยินเป็นเสียงคนเรียกนะครับ ตกใจหมดเลย <coughs> เฮ้ย เหมือนมีเสียงนะพี่เพื่อนทุกคน เฮ้ย เหมือนมันมีเสียงนะ นี่ก็ยังมีเตา รอบๆ ก็แบบ อุ้ย มีฟ้าแลบด้วย นี่นะครับ เหมือนแบบ คล้ายๆ แบบ เฮ้ย เสียงตรงไหนวะ โอ้โห ไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับ ที่แบบเขาโดนนะครับ โอ้ ที่นอนแบบเก่ามากเลย ขออนุญาตเด้อ โอ้ เสื้อผ้าเขายังห้อยอยู่เลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ กางเกง ผ้าห่ม ยังอยู่เลยนะพี่เพื่อนทุกคน แล้วนั่นอะไรวะ เฮ้ย ไม่ได้มาลบหลู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ้าปรากฏตัวให้เห็นได้ก็ เฮ้ย อะไรอยู่บนหลังคาวะ งูหรือเปล่า เสียงมีอะไรรูดอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนอยู่บนหลังคาไหม โอ้โห ขนลุกว่ะ โอ้ ไหม้แบบ ไหม้หนักนะเนี่ยแบบ โอ้โห เฮ้ย สวัสดีครับ เดี๋ยว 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 ได้ยินมัน ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่า พี่เพื่อนๆ ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 กะจะวิ่งมันก็วิ่งไม่ได้ ไม่รู้ว่าที่เก็บอะไรนะครับ พี่เพื่อนทุกคน ขอเป็นตัวได้ไหมครับผม มาแค่เสียงไม่ค่อยสนุกเลยครับ อะไรขยับ อะไรอะ อะไรครับ เฮ้ย โอ้โห ได้ยินทางนี้ปุ๊บ เสียงอยู่ตรงนู้น เฮ้ย ขนลุกอะ สวัสดีครับคุณตา คุณตายังอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ คุณตาชอบให้ชาวบ้านเห็น คุณตาออกมาให้ผมได้พบเจอหรือสัมผัสได้ไหมครับ หรือให้พี่ๆ ทางบ้านนะครับ ได้เห็นในกล้องด้วยนะครับผม ถ้าใครมีเซนส์หรือแบบสัมผัสสิ่งแบบนี้ได้ ก็น่าจะเห็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้แค่รู้สึกแบบเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลานะครับพี่เพื่อนทุกคน แต่ว่าผมยังไม่เจออะไรนะ แต่ว่าเสียงเนี่ยมา ตอนแรกเสียงอยู่บนนี้ แป๊บเดียวไปโผล่แบบยังไง ทักทายดีแท้ เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห ไฟแม่ อันนี้หล่นเหรอ เฮ้ย เสียงมีคนแก่นะ ไม่ แต่นี้มันหล่นเหรอ หรือยังไง ขยับซะแรงเลยเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห แต่ไม่รู้ในกล้องเห็นขย่มแรงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าของจริงขย่มแรงมาก อันนี้คิดว่าไม่น่าจะใช่ลมแล้วนะครับผม คิดว่าจะไม่ใช่ลมแล้ว โอ้ ขนลุก โอ้ย คุณตา อย่ามาแต่เสียงดิ ขอเป็นตัวหน่อย คนบอกว่าเห็นตาแบบนั่ง ยืนเรียกคนให้เข้ามาพักอยู่ไหม ไม่ได้ ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่หรอก แต่แค่แบบ อยากให้ท่านผู้ชมว่ารับรู้ว่าสิ่งลี้ลับหรือสิ่งแบบนี้มีจริงนะครับ <coughs> ขอจะๆ ได้ไหมครับ ขอจะๆ หน่อยเด้อ เดี๋ยวถ้านั่นยังไงเดี๋ยวอาจจะมาตั้งกล้องก็ได้นะพี่เพื่อนๆ ทุกคน แต่นี่คือมันเป็นโลใหม่ไง เรายังแบบยังไม่รู้อะไรมาก เฮ้ย คุณมาแกล้งหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อุ้ย ลืมพกอาวุธมาด้วยเลยพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน ลืมเลยไหม เตรียมไว้แล้วนะ แต่ลืมรีบ ก็ไม่มีใครนะ อยากรู้ต้นเสียงมันมายังไง อุ้ย เกือบล้มอ่ะ โอ้ย หนามเหรอ ปักขา บ้าเอ้ย มันก็ยังมีแบบอุปกรณ์แบบเสื้อผงเสื้อผ้าของคุณตานะครับ แล้วก็เป็นผ้าห่ม แล้วก็แบบยังไงอะ พวกที่นอนเขาอะ ยังอยู่เลยนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน แต่วันนี้แบบเป็นเดือนหงายหรือเดือนอะไรสักอย่าง เฮ้ย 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 ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ เดี๋ยว <laughs> คุณตาก็เล่นแรงนะ แต่แบบไม่เห็นตัวไหม <coughs> เล่นแรงอยู่แต่ไม่เห็นตัว โอ้ย ใจก็ตกไปอยู่ตาตุ่มนะ อยู่นะพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน กี้อยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงพรึบเลยนะ ขยับไปอยู่นู่นนะครับ ที่แพนกล้องเร็วคืออยากให้พี่ๆ เห็นด้วยนะครับ ตกใจด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย เสียงมันมีอะไรโค่นลงเลยครับ ไม่มีอะไรวะ โอ้ หมานี่ก็เห่าจังเนาะ เครื่องครัวเครื่องใช้เขาก็ยังอยู่เลยนะ แต่ว่าไม่มีใครกล้าแบบมาตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ เขากลัวกันนะครับ <coughs> คือที่นี่เขาแปนกันหมดเลย แบบกวาดแบบให้มันราบเลยนะครับ เพราะว่าเขากลัว เขาแบบตอนนั้นมันเป็นป่ารกทึบเลยนะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว มันไม่ใช่แล้ว <coughs> ว่าไม่ใช่แล้ว เล่นตลกปะเนี่ย คุณตา เล่นตลกปะเนี่ย เฮ้ย เสียง เดี๋ยว เดี๋ยว คือเสียงเนี่ยอยู่รอบๆ เลยพี่เพื่อนทุกคน คืออยากเจอตัวนะครับ แต่ว่ามาแต่เสียงนะครับ ขอนั่งได้ไหมเนี่ย เก้าอี้เนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ออกแล้วครับ ขยับดีนักนั่งซะเลยนะครับพี่เพื่อนทุกคน ขยับดีนัก นั่งเลย ไม่รู้ว่าตาเขาจะห่วงหรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ ไม่ โอ้โห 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 คุณตา โอเค เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนนะพี่เพื่อนทุกคน <coughs> แต่ไม่รู้ว่าจุดไหนนะครับผม <coughs> อาจจะเสียงแหบเสียงอะไรบ้างครับ อาจจะไม่ค่อยสบายนะครับ พี่เพื่อนทุกคนครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนทุกคน แต่ว่าก็นั่นแหละคือแผน อุ๊ย แพนกล้องแพนอะไรตามเสียง แต่ว่า อะไรวะ โอ้โห แป๊บหนึ่งครับ โอ้โห กระดูกอะไรวะเนี่ย กระดูกอะไรวะ ขอโทษนะตา อะไรกระดูกใครวะ เสียบเข้านี่ แม่งเดี๋ยวแจ็คพอตเลยกู เต็มๆเลย เหยียบกระดูกนะครับ พี่ๆทุกคนไม่รู้ เสียงนกอะไรครับ แต่ไม่รู้ว่าเหยียบกระดูกอะไรนะครับเมื่อกี้ เข้าเต็มตีนเลย เต็มเท้าเลย ปวดเลยอะ ไม่รู้ว่ากระดูกอะไรนะ เดี๋ยวไปถึงควงไปไหนวะ นี่นะฮะ ไม่รู้กระดูกอะไรเหยียบเข้าเต็มๆเลย แจ็คพอตแท้ โอเคครับ ออกก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าจะฤกษ์ไม่ดีแล้ว เหยียบกระดูกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ากระดูกอะไร โอเคครับ พี่เพื่อนๆทุกคน เฮ้ย โอเคครับ ออกกันดีกว่านะครับ ปิดกล้องกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆ ทุกคน เหมือนคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเลยครับ โอเคครับ ว่าเดี๋ยวยังไงต่ออาจจะมาตั้งกล้องก็ได้นะ ดูแบบท่านคุณตาเล่นกับเราดีมากเลย เนี่ย กูว่ามันไม่ใช่ลมแล้ว <laughs> โอเค ออกกันเลยดีกว่านะพี่เพื่อนๆ ทุกคน โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ตอนนี้ต้องรีบปิดกล้องแล้วรีบเดินออกก่อนดีกว่านะครับ ไม่ไหวเหมือนกันครับ ถ้าเห็นตัวมันยังแบบเผชิญหน้าได้ นี่มันมองไม่เห็นแล้วก็มันระแวงครับ ไม่รู้ว่าโผล่ตรงนั้น เสียงมาตรงนี้บ้าง ตรงนู้นบ้าง ตรงนี้บ้างครับ ส่องไปก็ไม่เจออะไรนะครับ ถ้าแบบเจอตัว